สวัสดีครับ สวัสดี FC นะครับ ศักดา ชัยชนะฟาร์มขอนแก่นทุกท่านนะครับ ช่วงนี้นะครับ ลูกเจ้าเยียขาวนะครับ ชุดโปรนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มทยอยนะครับ ส่งให้ FC นะครับ เมื่อวานก็เดินทาง วันพุธเดินทาง 10 กล่องนะครับ วันศุกร์เดินทางอีก 4 กล่องนะครับ ยังไงต้องขอขอบคุณ FC นะครับ ที่เชื่อมั่นและไว้ใจนะครับ ในสายพันธุ์พันธุกรรมมหานครนะครับ ใครที่ยังไม่มั่นใจหรือยังลังเลนะครับ ลองไปศึกษานะครับซุ้มอื่นนะครับที่เขานะครับมีสายพันธุ์พันธุกรรมมหานครนะครับ ว่าสามารถใช้งานได้จริงไหมนะครับ ลองไปศึกษาดูก่อนนะครับ เพราะว่าเจ้าเยียขาวนะครับ หรือชื่อเก่านะครับ เจ้ามหาเมฆนะครับ ก็จะเป็นลูกชายแท้ๆมหานครนะครับ แม่ไก่ก็จะเป็นของ PT โคราชนะครับ ที่นำไปเข้ากับเจ้ามหานครนะครับ เจ้าเยียขาวนะครับ เป็นไก่ที่จ่ายลูกกระดูกโครงสร้างดีนะครับ และเป็นไก่ที่จ่ายลูกที่ผมชอบเลยนะครับ จะเป็นไก่ที่มีแข้งหน้านะครับ มีแข้งหน้านำนะครับ จะไม่เข้าไก่ผีผลาญนะครับ จะรอจังหวะนะครับ โยนแข้งหน้านะครับ ลูกเจ้าเยียขาวนะครับ แข้งหน้านี่หวังผลได้เลยนะครับ โดนจังๆนี่มีสู้จะเห็นเลยนะครับ ลองดูนะครับสำหรับลูกเจ้าเยียขาวนะครับ ตอนนี้ลูกเยียขาวก็เข้ากับเจ้ายอดเพชรนะครับ เจ้ายอดเพชรก็เป็นชั้นหลานนะครับ เพราะว่าพ่อเจ้ายอดเพชรก็เป็นลูกบิ๊กกัสนะครับ เจ้ายอดเพชรก็จะเป็นชั้นหลานนะครับ บวกกับเจ้าเยียขาวนะครับ ยิ่งกระดูกโครงสร้างดีนะครับ ส่วนนี่ครับ นี่ก็ลูกเจ้ายอดเพชรนะครับ ชุดนี้ยังไม่เปิดแบ่งให้พัฒนานะครับ เพราะว่ารอก่อนนะครับเป็นหนึ่งนะครับ นี่ครับ ตัวขาวนี่ก็จะเป็นลูกเจ้าเยียขาวบวก แม่ตอร์ปิโดนะครับ แม่ตอร์ปิโดก็ติดสายพันธุ์พันธุกรรมมหานครนะครับ ตัวนี้ต้องขอเก็บก่อนนะครับ เพราะว่าสลับแม่ตอร์ปิโดนะครับ กับลูกกับเจ้าเยียขาวนะครับ ผมไม่เคยเก็บเลยนะครับ ผมเปิดแบ่งให้ FC นะครับนำไปพัฒนาสายพันธุ์ตลอดนะครับ ชุดนี้ก็เลยต้องขอเก็บไว้1ตัวนะครับ ส่วนชุดน้องนะครับรอได้เลยนะครับ อีกประมาณสัก2 เดือนกว่านะครับ เดี๋ยวผมจะมาเปิดแบ่งให้พัฒนาสายพันธุ์นะครับ เพราะว่าแม่เขาก็จะเป็นสายของพี่หนุ่มนะครับ แม่เขาผมนำเข้ามาจากพี่หนุ่มเชียงใหม่นะครับ ก็เป็นมหาอุดเทาแสงจันทร์แสนแสบนะครับ มหาอุดก็จะเป็นลูกชายแท้ๆมหานครนะครับ สายที่ผมนำเข้ามาก็เปรียบเสมือนชั้นหลานนะครับ แล้วก็นำมาย้อนกับเจ้าเยียขาวนะครับ ก็จะติดสายมหานครนะครับ ค่อนข้างที่จะเข้มข้นเลยนะครับ ชุดนี้นะครับ ของผมนี่ส่งจริงนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ เพราะว่าบางท่านทักมาสอบถามว่า ไก่ตรงไหมส่งจริงไหมของผมส่งจริงนะครับ เพราะว่าผมต้องซื่อสัตย์และจริงใจต่อลูกค้านะครับ ถ้ามันนั้นอยู่ไม่ได้นะครับ เพราะว่าผมไม่ใช่เป็นซุ้มใหญ่หรือฟาร์มใหญ่นะครับ ที่จะ ไม่ง้อลูกค้านะครับ ผมส่วนมากจะง้อลูกค้านะครับ จะแบ่งให้แต่ของดีๆนะครับ ลูกทุกตัวที่ออกนะครับ จะเป็นลูกแม่หลักทุกตัวนะครับ และไม่มีคำว่าจะเอาลูกแม่อื่นมาให้นะครับ มีคือมีนะครับ ไม่มีคือไม่มีนะครับ ต้องแจ้งกันโดยตรงนะครับ นี่ครับ นี่ก็จะเป็น ลูกแม่ขอนแก่นนะครับ เยียขาวบวกลูกแม่ขอนแก่นนะครับ นี่ก็เป็นแม่ตอร์ปิโดนะครับ นะครับ ใครที่อยากได้ตัวเมียนะครับ สายพันธุ์พันธุกรรมมหานครก็สามารถทักมาสอบถามได้นะครับ ลองเปิดใจดูนะครับ สายมหานครไม่ทำให้ผิดหวังนะครับ นี่ครับ ช่วงนี้ก็เริ่มจะเบาบางแล้วนะครับ เพราะว่า FC ก็ได้แบ่งไปเยอะนะครับ ตัวเมียผมเยอะนะครับ ชุดนี้ตัวเมียเยอะมากนะครับ นี่ครับ แล้วก็มี FC นะครับ ทักมาสอบถามว่า ถ้าจะเลี้ยงเป็นชุดลูกฟาร์มนะครับ ของที่อื่นนะครับ ดีหรือเปล่านะครับ ผมต้องบอกก่อนนะว่า ให้ศึกษาดีๆก่อนนะครับ ไม่ใช่ว่าทุกที่จะไม่ดีนะครับ บางที่ก็ดี บางที่ก็ไม่ดีนะครับ ลองศึกษาดูดีๆนะครับ เพราะว่าหนึ่งนะครับ มันต้องใช้ ทุนค่อนข้างสูงนะครับ เพราะว่า แม่ฟาร์มนะครับ ก็มีแต่ได้นะครับ ได้ที่หนึ่งคือ ได้ชุด พ่อไก่และแม่ไก่นะครับ มาให้ชุดลูกฟาร์มครับหนึ่งได้แล้วนะครับสอง เวลาชุดลูกฟาร์มส่งไปให้ทางแม่ฟาร์มนะครับ แม่ฟาร์มไม่ต้องเลี้ยงอะไรนะครับ เขาก็เอาไปเปิดแบ่งพัฒนาสายพันธุ์นะครับ เขาก็มีแต่ได้ก็ได้นะครับ แต่เราต้องดูดีๆนะครับ ต้องศึกษาดีๆนะครับว่า ชุดลูกฟาร์มที่จะเลี้ยงนั้น เขาจริงใจ ต่อเรามากน้อยแค่ไหนนะครับ เพราะว่าผมก็เคยผ่านมาก่อนนะครับ ชุดลูกฟาร์มนะครับ แต่ว่า ประสบปัญหานะครับ ช่วงโควิดนะครับ ตอนนั้นผมพูดจริงนะครับ ดีมากนะครับ ได้ดีนะครับ ก็ลองศึกษาดูดีๆนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะครับ แต่ละซุ้มก็แต่ละที่ก็มีจุดดีและจุดไม่ดีนะครับ ลองศึกษาดีๆนะครับ เพราะว่าชุดลูกฟาร์มนี่ คนที่เลี้ยงนะครับหนึ่งนะครับ แบกรับทุกอย่างนะครับ ตั้งแต่พ่อไก่แม่ไก่ค่าหัวอาหารนะครับ ส่งไปแล้ว มีตำหนิอะไรไหม โดนกด อีกหรือเปล่า แล้วก็ การจ่ายเรื่องนั้นจ่ายตรงเวลาหรือเปล่านะครับ จุดนี้สำคัญนะครับ เพราะว่า ตามที่ผมศึกษามาบางแม่ฟาร์มก็ค้างนะครับ3 เดือน4 เดือนนะครับ มันจะ ภาระไม่ตกอยู่ที่ชุดลูกฟาร์มครับ เพราะว่าชุดลูกฟาร์มต้องเลี้ยงต้องมีค่าใช้จ่ายตลอดเวลานะครับ ชุดแม่ฟาร์มนี่ เขาไม่ต้องแบกรับอะไรเลยนะครับ เพราะว่าพ่อไก่แม่ไก่เขาก็ได้ ลูกไก่ เขาก็รับกับชุดลูกฟาร์มใน จุดที่ไม่สูงมาก แต่ว่าเวลาเขานำไปปล่อยนะครับ เขาจะปล่อยค่อนข้างสูงนะครับ อันนี้ก็ไม่ว่ากันนะครับ แต่ว่า ปัญหา หลักๆเลยนะครับ คือนะครับหนึ่งนะครับ การที่เราส่งไก่ให้แล้ว เขาจะส่ง จุดที่เราต้องใช้นะครับ ต้องเดิน ต้องขับเคลื่อนไปข้างหน้านะครับ ซื้อหัวอาหารซื้อนะครับ เขาจะจ่ายเราตรงเวลาหรือเปล่านะครับ จุดนี้สำคัญมากนะครับ เขาจะเล่น ลูกตุกติกอะไรกับเราอีกหรือเปล่าต้องถามให้ละเอียดนะครับ ชุดลูกฟาร์มนะครับ ครับต้องขอขอบคุณ FC นะครับที่รับชมนะครับจนจบคลิปนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามฝาก Subscribe แล้วก็ช่วยกันแชร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวถ้ามีอะไรใหม่ๆนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ชมนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ